สักวันหนึ่ง ฉันเองก็รู้ว่าฉันจะไม่เหลือใคร เพราะว่าเธอ นั้นไปแสนไกล ไกลเกินจะย้อนมา ทุกทุกสิ่ง ที่ทำครั้งนี้แค่เพียงต้องการให้กลับมาหา แม้ร้องไห้จนหมดน้ำตา ก็คงต้องลาจากกันแต่ถ้าวันหนึ่ง เธอมองย้อนมา โปรดจงรู้ว่ามี คนคนนี้แค่เพียงจะบอก เธอได้โปรดรับฟัง จะเป็นเธอเท่านั้นที่ฉันจะยอมและพร้อมให้เธอในทุกทุกอย่างยอมทนอ้างว้าง ยอมจะอยู่ตรงนี้ มีแค่เธอเท่านั้นแค่เธอคนเดียวที่จะได้ทั้งใจที่ฉันมี เพราะรักของฉันนั้นมันมี เก็บไว้ ให้เพียงแค่เธอ จะเป็นเธอเท่านั้นที่ฉันจะยอมและพร้อมให้เธอได้ทุกอย่างยอมทนอ้างว้างยอมจะอยู่ตรงนี้ มีแค่เธอเท่านั้นแค่เธอคนเดียวที่จะได้ทั้งใจที่ฉันมี เพราะรักของฉันนั้นมันมี เก็บไว้ ให้เพียงแค่เธอ หากสิ่งที่เจอไม่เป็นดังหวัง หากคนที่เจอไม่เป็นดังฝัน ฉัน อยู่ตรงนี้ รอ อยู่ตรงนี้ และอยากให้เธอได้รู้ว่ายังมีฉัน รักเธอเสมอ จะเป็นเธอเท่านั้นที่ฉันจะยอมและพร้อมให้เธอได้ทุกทุกอย่างยอมทนอ้างว้าง ยอมจะอยู่ตรงนี้ มีแค่เธอเท่านั้นแค่เธอคนเดียวที่จะได้ทั้งใจที่ฉันมี เพราะรักของฉันนั้นมันมี มีไว้ให้เธอ แค่เธอคนเดียว
ส่งเสียงดังๆให้กับน้องฟอร์ดของเราด้วยคร
ขอบคุณครับ
บโอ้โห สวัสดีครับผมน้องฟอร์ดครับอ่าเดี๋ยวให้เก็บอุปกรณ์กันก่อนโอ้โหแต่เท่มากเลยนะครับนี่ร้องด้วยเป่าแซกโซโฟนด้วย สุดยอดมากอ่ะดังนั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องฟอร์ดของเราได้มีโอกาสทักทายกับแฟนๆนิดนึงดีกว่าวันนี้โอ้โหมาให้กำลังใจกันเยอะมากๆเลยนะฮะถึงแม้ว่าเมื่อวานเพิ่งจะจบ fansign ไปใช่ไหม
โอ้ใช่ครับ
เอ อนะฮะโอ้โห energy สุดยอดตลอดอยู่แล้ว
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเชิญเลยครับทักทายทุกคนเลยครับ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีแฟนๆนะครับทั้งชาว Comfort Zone แล้วก็พี่ๆด้อมอื่นๆนะครับผมฟอร์ดธิติพงศ์นะครับหรือว่า FortFTS ครับ
ว้าววันนี้ Comfort Zone มากันเยอะเลยทีเดียวนะฮะเอาล่ะ
ครับผม
พูดถึงโชว์เมื่อสักครู่เลยดีกว่านะฮะ
ใช่
นี่คือเป็นอีกหนึ่งโชว์พิเศษที่นำมามอบให้กับทุกคนในวันนี้
ที่จริงเพลงเนี้ยครับผม featuring กับพี่โก้ มิสเตอร์แซกแมนแต่ว่าเวลามาออกงานคนเดียวอย่างเงี้ยก็
อืม
พยายาม arrange ท่อนที่เราสามารถเล่นแซกได้ด้วยก็เลย
อ่าฮะ
ดีไซน์ท่อนนี้เวอร์ชันนี้เพื่อเวลาโชว์แซกโซโฟน
อ๋อ โอ้โห เก่งมาก นี่ก็คือซิงเกิลล่าสุดเลย เป็นเธอเท่านั้น
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
Only You
ซึ่งจริงๆเหมือนเหมือนเวอร์ชันนี้ที่เล่นคนเดียวเป็นครั้งแรกด้วยซ้ำที่เล่นที่ที่นี่
อุ้ยจริงหรือเปล่า
ใช่ ใช่เพราะปกติจะมีพี่โก้
อ่าฮะ
ปกติจะมีพี่โก้ด้วยจะมีอาจารย์คู่ใจที่คอย support เราถ้าเราเกิดแปลดขึ้นมาจะมีอาจารย์ที่คอยอยู่ข้างๆแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่
โอเค โอ้โห
เล่นเล่นเองคนเดียวใช่
แต่ทำได้ดีมากจริงไหมทุกคน จริง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำได้ดีมากทำได้ดีมากจริงๆนะฮะเก่งมากน้องฟอร์ดครับ เรียกว่าเห็นการเติบโตจริงๆของน้องฟอร์ดเนาะตอนนี้ก็โอ้โหมีทั้งเป็นศิลปินเดี่ยวด้วย
ครับผม ใช่แล้ว
มีซิงเกิลด้วย แล้วก็ทำอีกหลายๆอย่างด้วยนะฮะอ่ะทีนี้พูดถึงการเป็นศิลปินเดี่ยวนิดนึง
ครับผม
นะครับเป็นยังไงบ้างตอนนี้เป็นศิลปินเดี่ยวแล้วครับ
เอาจริงเป็นศิลปินเดี่ยวที่นี่คือเดี่ยวทุกด้านทั้งทำเองอะไรเองหมดเลยเดี่ยวตั้งแต่เริ่มครับเพราะจริงโปรเจกต์นี้ผมเรียกว่าทำเอง
เออจริงทุกอย่างเลยอะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เพราะว่าตั้งแต่เปิดค่ายมาเพื่อทำโปรเจกต์นี้แล้วก็ตั้งแต่เริ่มจนจบก็ก็ทำด้วยคนเดียวก็เป็นศิลปินเดี่ยวที่ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง
ครับ อืม นี่คือเดี่ยวจริงๆทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง
ใช่ใช่ใช่
ดูแลทุกอย่างเพื่อที่จะให้ออกมาเป็นตัวเรามากที่สุด
ใช่ครับ
ใช่ไหมอ่าโอเคนะครับอ่ะและสำหรับวันนี้ครับที่ได้มาร่วมงานกับ Praew Charity สองพันยี่สิบห้า รู้สึกยังไงบ้างอ่า
ดีใจครับจริงๆได้มาร่วมงานกับ Praew Charity ทุกปีแล้วก็ทุกๆปีทาง Praew Charity ก็บริจาคกับมูลนิธิที่แตกต่างกันออกไป
ครับ อ่าถูกต้อง
ใช่ อย่างเช่นปีนี้ก็จริงๆให้กับเด็กให้กับอุทกภัยให้กับภัยพิบัติต่างๆผมว่าเป็นเป็นสิ่งที่มันเหมาะสมกับปีนี้มากเพราะจริงปีนี้เมืองไทยก็โดนหลายๆอย่างมาเยอะมาก
ครับ อืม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  โอ้ก็จริงเนาะ
ทั้งน้ำท่วมทั้งแผ่นดินไหวทั้งโอ้โหสารพัดเรื่องแม้แต่เรื่องเด็กเองก็จริงๆผมว่า
ครับ
คำหนึ่งที่สำคัญคือเด็กคืออนาคตของชาติ
อ่าฮะ
จริงๆ การทำบุญกับเด็กจริงๆผมมีโอกาสก็อยากที่จะแบบให้โอกาสให้อนาคตกับเด็กเหมือนกัน
อืม เนาะมันก็เป็นสิ่งที่เราจะสามารถสร้างอนาคตให้กับน้องๆได้ด้วยหรือว่าผู้ที่ประสบภัยพิบัติต่างๆเนาะก็จะได้รับการช่วยเหลือได้รับสิ่งที่เขาทำให้ดีขึ้นได้ด้วย
ใช่ ครับผม ครับผม
โอเคนะฮะแต่ว่าปีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าครบรอบ สี่สิบหก ปี
ครับ
ของนิตยสารแพรวด้วย แล้วเราก็มาในคอนเซปต์ของนี่เลยฮะ
อ่า
Growing Together เติบโตไปด้วยกันเฮ้ยพี่ว่าเหมาะกับเราตอนนี้เลยนะ
ถูกต้อง <laughs> ใช่แล้ว
เพราะเรากำลังโตขึ้นแล้วก็แบบเรียกว่าแบบทำหลายอย่างมากขึ้น
ใช่
คิดยังไงบ้างสำหรับคำคำนี้ growing together
เอาจริงผมว่า going together นี่เป็น together นี่สำคัญมากเลยไม่มีใครที่สามารถเติบโตได้ด้วยตัวคนเดียว
เออใช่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 
เนาะ มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมเราไม่สามารถเป็นที่หนึ่งได้ด้วยการเดินคนเดียว
อืม อ่
เราต้องมีคนที่คอย support เราเสมออะไรเงี้ย
อืม
Together สำคัญมาก อย่างเช่นแพรวอย่างเงี้ย Growing Together ก็ที่จริงทั้งแพรวเป็นทั้งผู้ support และเป็นผู้ได้รับการ
ครับ
support จากทั้งทางลูกค้าเองศิลปินเอง
อืม
หรือว่าใครก็ตามอย่างเงี้ยมันเติบโตมาด้วยกันอย่างอย่างมั่นคง
โอ้โห หรือเหมือนกับน้องฟอร์ดกับ Comfort Zone
ถูกต้อง
ก็เติบโตไปด้วยกัน
ใช่
เนาะเห็นตั้งแต่แบบโอ้โหเป็นนักแสดงแล้วก็ตอนนี้
แต่อ้อนแต่อ่อน
มี เออจริงๆเออต้องใช้คำนี้ต้องใช้คำนี้จริงๆนะฮะแต่ตอนนี้โอ้โหเป็นหนุ่มโตขึ้น
<laughs> ใช่
แล้วก็พัฒนาตัวเองในหลาย ๆ ด้าน
ครับ
จนมีผลงานต่างๆ มาฝากทุกคนอย่างที่เราได้เห็นวันนี้นั่นเองนะฮะอ่ะอัปเดตผลงานกันหน่อย หรือฝากได้เลยครับ อยากจะฝากผลงานอะไรยังไงบ้างเชิญเลย
ครับผมก็จริงๆ ช่วงเนี้ยครับ อย่างเช่นเพลงนี้ครับ ชื่อเพลงว่าเป็นเธอเท่านั้น Only You ครับ เป็นซิงเกิลใหม่สามารถฟังได้แล้วทุกสตรีมมิ่งเลยครับทุกคนและที่สำคัญมิวสิกวิดีโอ
อืม โอ้โห
อันนี้ก็อยากฝากทุกคนไปรับชมครับใน YouTube Click Style Entertainment ครับ เป็นมิวสิกวิดีโอที่เป็นหนังสั้นเบาๆ
อ่า เออใช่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 
อยากให้เหมือน feel ยุค เก้าสิบ ที่เมื่อก่อนทำ
อ่าฮะ
มิวสิกวิดีโอแล้วเป็นหนังสั้นแบบเป็นเรื่องราวได้อะไรเงี้ยก็
อ๋อ ครับ
ฝากทุกคนด้วยครับ แล้วก็อีกไม่นานคิดว่าไม่เกินไตรมาสแรกของปีหน้าก็ซีรีส์เรื่องที่
อืม
สาม ของผมกับพี่พีทก็มาแล้ว
โอ้นะฮะเร็วๆนี้จะได้ดูแน่นอน
ใช่
นะรับรอง Baby Peach ไม่ผิดไม่ผิดหวัง Baby Feet ไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ครับ แต่ตรงนี้ตรงนี้เหมือนแฟนคลับชาวจีนก็เยอะเหมือนกัน
นะฮะ
大家好
อ่าฮะ โอเค คุณสามารถทักทาย inter fan ได้นะ
เยอะมากครับ
โอ้น่ารักมาก น่ารักมากนะครับ
<laughs>
เอ็ม วี ก็ไปดูก่อนจะได้หายคิดถึง
ครับผม
นะตอนนี้ สี่แสนวิวแล้วนะ
โอ้ยสาธุ
เออ สี่แสนวิวแล้วนี่พี่อาร์ตตะกี้เข้าไปดูมาด้วยเลย
<laughs> โอ้ย
น่ารักน่ารักภาพเพิ่มสีแบบเรื่องราวดีหมดเลย
ขอบคุณครับ
นะอย่าลืมฝากกันด้วยสำหรับเป็นเธอเท่านั้น Only You นะฮะจากน้องฟอร์ดนะวันนี้ขอบคุณด้วยนะคร
ขอบคุณครั
บตับมือให้กับน้องฟอร์ดของเราด้วยครับผม
บ บ๊ายบาย
น้องฟอร์ด